สมาเลื่อนเกิดใบใจเจ๊เจ๊อรุณาใจก็มาเกิดเดือนสามใจเดือดเทียงคำหนาวอ่อน กันมาบันเกิดใจเจ๊เจ๊ใจปีก็มาเกิดวันเสาร์ที่มาเก่าปันจู้เจิงเอาเก่าปันนุ่นดาไม่ขินข้าก็เยี่ยมฟังเอา เนื้อปี
แม่ กินผมก็คือ กินผมคือ อยากกินแล้วมัน
สมายามเกิดปีไปเฮาเตอรุณาเกิดยามมือเมืองที่แจงดูภาพปีซ้ำได้เทียงสาวเจ็ดตัวที่ที่เปลี่ยนผู้เก่าปันไปลาวันโตโบกับอาหมูในน้ำเนนองที่ขึ้นมาปองเก่าปันนุ่นเจ้า แม่ขึ้นมีกางเกมหมูทิ้นหมูเราที่ได้เจ้านุ่นน้องกาตองนะวุ้นตะเบปีสามน้อยมาพร้อมจ้า ปี สมาคนใดเกิดมาวันอาทิตย์ทำมีเจไฟเป็นหมื่นเอาไฟต้องน้ำว่าอันวันใดเกิดมาวันจันทร์เจเจจันนี้จังโดเดปากโมอีโมเนเป็นกินตานบาน กันว่าคนใดใจเกิดมาวันอังคารอังคารนี่ใจลำกาจีดวันพุธเจเจพุธใหญ่อูทางควันจริงรุ่มจังนำได้จังมายัดฟองเดินเก่งเข็นสัน ไอ้อะไรอะไรไอ้ มีมือกวาดโซฟาพันนั้นมีผาปัญญาลังภายเจนศาสตร์วันสุขเจเจใจหากกาจริงต้องใจการสาว สมาตาเปปีสามเดือนก็เจอดุนามากิจวันเสาร์เป็นวันที่เอากันกอดหมอนซ้อนผ้าวันนั้นปีข้าเป็นนี่กิจวันนอนเออ
มาเช่นมานี่
สมากัมนีนางสมาคำไปใจเจดุนาสมายามคือเสียงใจที่บอกภาษีสองศอกไว้ตามย้อยกูปาที่เก่าปันนุ่นน้องยาย นึก
ตกมือเข้าเนี่ย
สมายามเกิดฟ้าใจเจเจเกิดยามมือนามเมืองที่แจงคนใดเกิดมามือยามเจ้าจักได้เปลี่ยนเจ้าเกตานตั้งหลายว่านูนเลยไผเกิดมามือยามง่ายเข็นใจดูเตน้อย คนใดเกิดมามือยามแดงหาคำเปียงยิ่งอยากมีลูกก็ว่าอยากเดือกันได้กุบได้เปาะได้ตีได้ฆ่ากันกูมือกูวัน ปี สัมมาคนใดเกิดมามือยามเท่าโบกว่าได้เปียกหอกคาติดออกจำเดินคนใดเกิดมายามนาฬิกาสิบสองเงินคำใดเกิดขึ้นคนกาดังได้มา คนใดเกิดยามนาดีสามคำคายใจกิจกาสมังดินปากเก่งสัมบาทสับได้ไข่ได้นุ่นนักเมอายตายกอดหมอนซ้อนฟ้า ปี สัมมาในกันนี้เจดึกภาพดีคาได้สาวเจ็ดตัวดึกคนใดได้ตัวหนึ่งเจจือว่าขันขันตำไว้เหนือแกนดึกผ้าคนใดได้สองตัวคุณอำใจป้อดิ่งบ่เดียวหมอว่าอันว่าอีของข้ามตันอำตันเออปี
อันใส่ช่องอันอยู่เฮือนอยู่มือเชียงใจ
สมาดูผ้าควันได้ได้สามตูเจดูนานี่ดงเฮินบอกคานดูผ้ามาตุม ดูผ้าควันได้ได้หาตูโหตีกองข้ากองคุ้มอุ่นเงินกินเดาดูควันได้ได้หกตูเจเจมีเมนุ่มเนาจังเสียปืนจริงเอา ว่าปี สมาดูผ้าควันได้ได้จัดตูเฮปืนปองเอาเปลี่ยนเจ้าจางดูผ้าคนได้ไล่เปียตูเจมังเดินตามมาปอง ดูคนได้ได้เก่าตูกันหูยองปืนมาทำนี้ดูคนได้ได้สิตูเจนังจีตานกะตั้มกันดูคนได้ได้มันปองกะตั้มบาป